นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในขณะนี้เลยล่ะค่ะสำหรับคุณธนวัฒน์แดงวิชัยนะคะ CEO โบริษัทนป้าเก้าไทยแลนด์ผู้ผลิตชาสมุนไพรแบนน์น,นป้าเก้าไทยแลนด์และล่าสุดนะคะขอตอกย้ำความปังของสินค้าภายใต้แบนน์น,นป้าเก้าไทยแลนด์หลังถูกรลับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะให้เขารับรางวัลด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีถึง2รางวัลใหญ่กับรางวัลซ e o t h a ไ l a n d Award 2021 ในสาขาผู้บริหารแห่งปีและรางวัลอาเซียนบิดอวอร์ดทูเทาซนทวนในสาขานักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียน2564นะคะจากทางสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยที่รวมกับชมรมนักข่าวธุรกิจจัดขึ้นไปเมื่อวันที่21กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณนาห้องแกน4ชั้น4โรงแรมมิลเลคเคาแกลนคอนเวนชันครับผมธนวัฒน์ในวิชัยนะครับเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทมวก้าไทยแลนด์ครับ ค่ะชนิตาแดงวิชัยค่ะ CEO บริษัทนบก้าวไทยแลนด์ค่ะเกี่ยวกับด้านบริหารโดยเฉพาะเลยนะครับเกี่ยวกับพวกเป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนนะครับรู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลน,นี้ให้กับพี่น้องนบก้าวไทยแลนด์ทุกๆคนนะครับบริษัทนบก้าวไทยแลนด์เนี่ยคือเราจะใช้การบริหารงานโดยถือว่าเป็นครอบครัวดีกว่านะครับเป็นการพ,พูดจากันแบบไม่ต้องเป็นระบบะธุรกิจจ๋าเลยนะครับ จะรักกันด้วยความเป็นครอบครัวจะให้ความรักความเมตตากันในครอบครัวแล้วก็แนะนํากันนะครับเป็นสมุนไพรไทยครับจากจากความคิดของคุณครูพิพรแล้วก็ของผมนะครับก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือจะเป็นชาชงสมุนไพรก่อนแล้วก็จะเป็นชาแคปซูลนะครับอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาอีกก็คือตอนนี้ก็จะมีสบู่แชมพูแล้วก็ แป้งพับก็มีลิปสติกก็มีนะครับคือตอนนี้เราจะ,ะชูโรงด้วยชาสมุนไพรนะครับชาชงดื่มสูมุนไพรแล้วก็จะมีชาแคปซูลนะครับก็คือจะมีสูุนไพยทั้งหมดอย่างละ9้ชนิดนะครับรวมอยู่ในนั้นคือเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเพราะอยากจะสนับสนุนอ,อะไรที่เป็นไทยๆนะครับให้ทั่วโลกเขา ได้รู้ว่าสมุนไไปไทยอ่ะดีขนาดไหนแน่นอนครับก็คือเราก็ขึ้นทะเบียนอยเรียบร้อยนะครับก็มีหน่วยงานาทางด้านสาธารณสุขอะไรดูแลอยู่นะครับรวมทั้งโรงงานก็มีบุคลากรที่เกี่ยวกับทางด้านแพทย์แผนไทยนะครับดูแลอยู่ <c oughs> ก็เราขายผ่านช่องทางออนไลน์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าร่วมแบนด์สามารถทักพี่น้องนุบก้าวได้ทุกท่านนะคะหรือเสิร์ชไปที่ Google หรือช่องทางต่างๆนะคะเสิร์ฟไปคาว่าชานุบก้าวหรือชาสมุนไพรนะคะจะเจอกับเราตอนนี้เรามีโครงการดีๆช่วยเหลือพี่น้องอชาวไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะสามารถร่วมแบรนด์กับเราโดยไม่ใช้ทุนเลยหรือจะมาร่วมโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งนะคะเรามีโครงการช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพ นะคะก็ถ้าสนใจสามารถทักถ,ถามพี่น้องนุบะเก้าได้ทุกท่านค่ะ,ะแน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์นุบะเก้าเนี่ยคือถ้าใครได้ยินแล้วก็คือเป็นความการันตีเลยการันตีถึงทางด้านสุขภาพแน่นอนนะครับก็ขออยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพมารักสุขภาพกันแล้วก็แวะมาแวะเวียนมาหาข้อมูลทางด้านสมุนไพรเกี่ยวกับแบรนด์ของเราได้เลยนะครับมาศึกษาได้เลยนะฮะข้อมูลนี้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรนะคะแบรนด์นพะเก้าไทยแลนด์หรือว่าสมัครตัวแทนจําหน่ายสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ f a c e b o o k Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ